มากกว่าครึ่งศตวรรษของการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการบัญชีและบริหารธุรกิจ ด้วยงานวิจัยกว่า ห้าร้อยยี่สิบ เล่ม ผลิตบัณฑิตไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน วันนี้เราก้าวไปอีกขั้น สู่มาตรฐานระดับสากล ด้วยองค์ความรู้ที่นำไปปฏิบัติได้จริง มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางการบริหารธุรกิจอย่างต่อเนื่อง และในวันนี้เราคือ
Chiang Mai University Business School ก้าวใหม่ของพวกเราชาว AccBA
เราคือคณะบริหารธุรกิจแห่งแรกในภูมิภาคของประเทศไทยที่ได้รับรองมาตรฐาน เอ ซี เอส บี
สถาบันรับรองมาตรฐานการศึกษาทางด้านบริหารธุรกิจในระดับโลกที่ดีที่สุด
เราเลยต้องเป็นเลิศในทุกด้าน
ทั้งด้านการเรียนการสอน
ด้านงานวิจัยและบริการวิชาการ
และด้านการพัฒนานักศึกษา
และการทำให้หลักสูตรของเรา
ก้าวทันโลกธุรกิจอยู่เสมอ
เรามุ่งมั่นที่จะสร้างองค์ความรู้ที่ต้องปฏิบัติได้จริง
ด้วยสี่ภาควิชาที่เข้มข้นที่สุด
ภาควิชาการตลาดเราสร้างนักวิเคราะห์และนักวางแผนกลยุทธ์การตลาดยุคดิจิทัล ที่ใช้ Consumer Insight Research Customer Database และ Big Data สร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าแบบไร้รอยต่อ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว กำหนดทิศทางธุรกิจที่ตอบโจทย์ลูกค้าและสร้างการเติบโตที่มั่นคง
จากนักบัญชีในยุคเก่าก้าวสู่การเป็น Business Partner ในยุคดิจิทัล ภาควิชาการบัญชีเราสร้างนักบัญชีที่ตอบโจทย์ธุรกิจและเข้าใจโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยข้อมูลครอบคลุมทั้ง Data Management Data Analytics และ Data Visualization เพื่อสร้างคุณค่าให้ทุกธุรกิจด้วย Business Insight
Digital Finance Blockchain Cryptocurrency เอ็น เอฟ ที จะ disrupt สู่ยุคใหม่
ที่ภาควิชาการเงินเราจะพาคุณก้าวไปข้างหน้าด้วยความเร็วเดียวกับการเปลี่ยนแปลง ใช้เทคโนโลยีทางการเงินเป็นเครื่องมือถอดรหัสความหมายคุณค่า
สู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน
เราสร้างผู้บริหารและผู้ประกอบการที่มองภาพรวมของกิจการ ตั้งแต่กำหนดทิศทางองค์กรจนมาสู่การปฏิบัติแปลงวิสัยทัศน์มาสู่การทำงานจริงในทุกด้านของธุรกิจทั้งเรื่อง Hard Skill และ Soft Skill ไม่ใช่แค่การเป็นผู้ประกอบการ
เราจะทำให้คุณรู้ทุกแง่มุมของธุรกิจบริการ เข้าใจกระบวนการ เข้าใจความต้องการของลูกค้า คิด วิเคราะห์ วางแผน และลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้คุณกลายเป็นนักธุรกิจที่รอบรู้ มีทักษะรอบด้าน มี Service Mind มีบุคลิกภาพที่ดี และที่สำคัญสื่อสารได้สามภาษา
สวัสดีค่ะ Department of Management and Entrepreneurship ฮวนหญิงต้าเจีย
เราเปิดสอนทั้งในระดับปริญญาตรี
ปริญญาโท สี่ หลักสูตร บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสำหรับผู้บริหาร บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาวิชาการตลาด และวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการเงิน
ต่อยอดองค์ความรู้ไปอีกขั้นด้วยปริญญาเอก
ภารกิจหลักของเราคือการสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ
บัณฑิตที่รู้จักการทำงานเป็นทีม
บัณฑิตที่รู้จักคน เรียนรู้จากชุมชน
บัณฑิตผู้สร้างสังคมธุรกิจที่ไม่ได้หวังแค่ผลกำไร
แต่ต้องคืนกำไรให้สังคม
Chiang Mai University Business School เป็นเพียงก้าวแรกของพวกเรา
เราจะก้าวต่อไปโดยยึดมั่นในวัฒนธรรมแห่งนวัตกรรมและการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง
ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในโลกธุรกิจ
ก้าวย่างด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม
ก้าวสู่ความสำเร็จในฐานะผู้นำของอนาคตกับเรา Chiang Mai University Business School